จับงูครับจับงู
ไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้พี่อุ้ย
ได้ปะ
ตัวใหญ่อ่ะ
โอ้ภาพไม่ดีว่ะ
โอ้ยมาตรงนี้
แล้วจัดเลยแล้วจัด
เลือดเป็นโอ้ยเลือดเป็น
มองเลย
โอ้ย
ไอ้
ไอ้อ้อยเข้าไปอย่าง
เขาไม่กล้า
แล้วไปหาเชือกให้สักเส้นหนึ่ง ไม่ได้เอาเชือกมา อ่ะไปพี่จัก
เดี๋ยวเขา แป๊บนึงแป๊บนึง
มา เที่ยวรถกูอีกนะ มา เอาสอบมาแหกปากกระสอบ
เอาดิไปช่วยหน่อย
เอานานบัวนานบัว
มึงก็ไปดิ มาเร็วๆแหกปากกระสอบ
กลัวโอ้
ถ่ายกูด้วยถ่ายกูถ่ายกูหน่อยถ่ายกูหน่อย
เดี๋ยวผมถ่ายมาเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ให้มันรูปไม่ดีเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ทางไปทางนี้
เดี๋ยว นะ
อุ้ยตัวนี้เลยอ่ะ
จะใส่กล้องไม่ค่อยดีเลยถ่าย
โอ้โหหนัก
เอาหัวมันหลุดทำไงเนี่ย
เฮ้ย
อย่ากลัวอย่ากลัว มือนู่นอ่ะมือตะแบ๊วอย่าหลุดนะ
เอาหัวลง จบแล้ว
มันกำลังสู้
มันไม่ยอมนั่นไง
เออ มันยังไม่กินอะไร
โอ้พี่ก้อง
รอมันแป๊บนึงก็ได้รอมันแป๊บ
เลยอ่ะเนี่ย
ยังนะครับยังถ้ามันติด
ถ้ามันอิ่มมันก็เดี๋ยวไม่
ระวังมือด้วยระวังมือ
โอ้เจริญพรกล้องเดี๋ยวถ่ายไม่เห็นเลย
จับจะไหม เอาเชือกไว้
วัดกลับรถได้ไหมครับข้างหน้า
โคตรเหม็นเลย
เหม็นเนี่ย
ได้ค่ะ
เหม็นสาบงูเหรอ
โคตรเหม็น
เอ้ามาอีกตัวละเอ้ามาอีกตัวเว้ย
ทำไมตัวกระสอบไม่มีไส้เลยนะ
ยัง ไม่ได้
ทำไมมันเข้าออกไงอะแก้ไอ้นี่ต้องการแก้ดิ
ต้องเอาลงมันไม่ยอมลง จับงูพอไหวถ้าจับโจรไม่ไหว
ปล่อยไว้งั้นให้มันดีนะ
เชือกหลัดนี่อ่ะ
เอาเชือกไม้นั่นแหละ เดี๋ยวจะกดมันลงก่อนมันไม่ลง
ปล่อยแล้วนะเนี่ยมันแข็งมากเลยนะ
เอ้ย จะกระเด็นขึ้นมาทำไมวะ เฮ้ย
กระสอบมันเล็กไปเปล่า
มันไม่ยอมปลด
กลัวมากเลย
ออก
มีไหมเชือก
กดเรืออยู่แล้ว
เชือกโป๊นี่
เอาแบลเนี่ยเอาไปไว้ไหนอ่ะ
เอาไปไว้ที่ศูนย์ก่อน
อ๋อที่ศูนย์
ต้องกดให้แน่นอ่ะไม่แน่นมันออกได้
อืม
คราวที่แล้วเอาไปไว้ตอนเช้ามาเอาหลังรถหายไปเลยตัว
แล้ว <laughs> หาแล้วหาเจอป่ะไม่เจอ
ไม่เจออยู่หลังศูนย์นั่นแหละตัวเบ้อเร่อเลย
<laughs>
ต้องไปตรวจที่นู่น
โอเค
กลับรถได้ยังข้างหน้า